ความรู้สึกทางอารมณ์ของหนุ่มสาวอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เมื่อพวกเขาได้อยู่ใกล้ชิดกันแต่จะเป็นอย่างไรเมื่อครูหนุ่มสุดหล่อต้องมาสอนวิชาพละให้กับนักเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนเรื่องราวที่เกินเลยระหว่างศิษย์กับอาจารย์นั้นเขาจะแก้ไขมันได้อย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยแต่ก่อนอื่นผมขอเก็บค่าตั๋วคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโรงสปอยหนังด้วยนะครับ เริ่มต้นมาที่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งในขณะที่จุนกิพระเอกของเรื่องกำลังสอนว่ายน้ำให้กับนักเรียนหญิงคนอื่นอยู่นั้นก็ได้มีนักเรียนสาวที่ชื่อยองอึนเธอนั้นได้ขึ้นบันไดไปหวังที่จะกระโดดลงมาจากสะพานสูงซึ่งตรงนั้นเป็นเขตหวงห้ามไม่ให้นักเรียนทั่วไปกระโดดนักเรียนทุกคนได้เห็นต่างพากันตกใจและทำให้จุนกิที่เป็นอาจารย์ตะโกนบอกให้เธอเดินลงมาเนื่องจากตรงนั้นมันอันตรายเหมือนเธอจะไม่สนใจไม่ทันไรเธอนั้นก็ได้กระโดดลงมาแต่แล้วเมื่อกระโดดลงถึงพื้นน้ำเหมือนเธอจะยังรู้สึกตัวและไม่พยายามตะกุยตัวขึ้นมาเหนือน้ำเหมือนว่าเธอนั้นกำลังรอให้อาจารย์มาช่วยอยู่เมื่อจุนกิมาถึงเขาก็ไม่รอช้ากระโดดหวังที่จะเข้ามาช่วยเธอในทันทีดูเหมือนเธอจะดีใจที่ได้เรียกร้องความสนใจจากอาจารย์ได้สำเร็จในวันนี้เวลาก็ได้ผ่านไปจุนกิที่กำลังแอบภรรยาสาวออกมาสูบบุหรี่ที่นอกหน้าต่างดูเหมือนตอนนี้เขาจะถูกจับได้แล้วและถูกตำหนิเล็กน้อยเนื่องจากซอฮยอนแฟนสาวของเขานั้นกำลังตั้งท้องอยู่นั่นเองตัดภาพมาที่โรงเรียนพระเอกที่อยู่ในคาบพละเขากำลังฝึกสอนแฮนด์บอลให้กับเหล่านักเรียนสาวอยู่นั้นก็ได้โดนท้าทายจากยองอึนพระเอกนั้นมีฝีมือมากแต่ในตอนที่เขาปาบอลไปที่ยองอึนเธอกลับหลบได้ทุกครั้งในจังหวะสุดท้ายพระเอกเลยเผลอปาบอลอย่างสุดแรงออกไปเมื่อบอลโดนตัวยอนอึนนั้นมันกลับทำให้เธอล้มและเกิดแผลถลอกพระเอกเลยต้องพาเธอไปห้องพยาบาลเพื่อทำแผลในตอนที่อยู่ห้องพยาบาลดูเหมือนเธอจะพยายามเอาตัวเข้าใกล้พระเอก พระเอกที่ไม่ได้คิดอะไรก็เลยไม่ได้สังเกตว่าข้างหลังนั้นเขาโดนแปะกระดาษที่เป็นรูปหัวใจและเขียนข้อความว่าจุนกิเป็นของยอนอึนอยู่ด้วยในวันต่อมาที่เป็นวันนัดญาติพระเอกที่โดนเปรียบเทียบกับพี่ชายก็ได้เดินหนีออกมาเพื่อสูบบุหรี่ให้หายเครียดเขานั้นได้มาเจอกับยองอึนในมินิมาร์ทดูเหมือนยอนอึนจะได้ติดตามพระเอกไปชมการแข่งของเขาในการเล่นรักบี้เพื่อนของพระเอกที่ได้เห็นความสดใสในการเชียร์ของยองอึนก็ได้อิจฉาและแซวพระเอกไปว่าเขานั้นมีเมียน้อยด้วยเหรอแต่พระเอกก็ได้ปฏิเสธไป ในตอนกลับบ้านพระเอกที่เห็นยองอึนหลับอยู่นั้นเขาก็ได้เอื้อมตัวเพื่อไปรัดเข็มขัดให้กับเธอในระหว่างนั้นพระเอกก็เหมือนจะจ้องไปที่ใบหน้าของสาวน้อยคนนี้ไม่ทันไรยองอึนก็พูดออกมาว่าจะจูบเธอก็ได้นะแต่พระเอกก็ได้ปฏิเสธไปและบอกว่าเขานั้นแค่จะรัดเข็มขัดให้กับเธอเพียงเท่านั้นพระเอกนั้นดูจะมีความสนใจให้กับนักเรียนสาวน้อยคนนี้อยู่บ้างเขาได้เก็บที่หนีบผมของเธอที่หลงไว้ในอ่างล้างมือกลับบ้านมาด้วยในขณะที่พระเอกอยู่ที่บ้านตอนนี้ที่เขามีอะไรกับภรรยาเขาก็ยังนึกถึงนักเรียนสาวและมองไปที่ที่หนีบผมอันนั้นของเธออีกด้วยณวันต่อมา พระเอกที่กำลังกลับบ้านเขาก็ได้มาติดฝนกับยองอึนดูเหมือนเธอนั้นจะเปียกโชกพระเอกจึงได้นำเสื้อให้กับเธอเพื่อเปลี่ยนใหม่ยองอึนบอกกับพระเอกไปว่าเธอนั้นกลัวความมืดเลยให้พระเอกไปเฝ้าอยู่หน้าห้องในตอนที่เธอกำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่นั้นดูเหมือนซิปเสื้อจะมีปัญหาเธอเดินเข้ามาให้พระเอกช่วยเหลือพระเอกจึงจำใจเข้าไปช่วยแต่ด้วยความยั่วยวนของยองอึนแล้วมีหรือผู้ชายคนไหนจะต้านได้สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เข้าจูบกอดและเล้าโลมกันแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็ได้มียามเข้ามาสำรวจห้องเรียนเขานั้นได้ยินเสียงของพระเอกก็ได้สอดส่องไฟฉายเข้ามาพระเอกที่ได้กลัวความผิดเขาก็ได้ปิดปากยองอึนเพื่อให้เธอนั้นเงียบลงแต่ด้วยความตื่นเต้นและยังไม่ทันดูยองอึนนั้นกำลังจะขาดอากาศหายใจแต่พระเอกก็ยังไม่รู้สึกตัวสุดท้ายแล้วเธอก็หมดสติลงไปในที่สุดพระเอกที่ได้รู้อย่างนั้นก็ได้ตกใจกลัวและเดินออกมาจากห้องก็ได้พบกับยามที่กำลังหาเขาอยู่เนื่องจากซอยอนภรรยาของพระเอกได้มาตามหาเขาที่โรงเรียนเพื่อนำร่มมาให้พระเอกก็ได้กลับบ้านไปกับเธอในตอนดึกพระเอกที่นอนไม่หลับก็ได้แอบย่องเข้าไปโรงเรียนอีกครั้งในตอนนี้ดูเหมือนเขาจะไม่พบกับศพของเธอเลยพยายามโทรศัพท์หายองอึนแต่ก็พบว่าโทรศัพท์มันหล่นอยู่ตรงเก้าอี้ภาพก็ได้ตัดมาในวันถัดไปพระเอกที่รู้สึกสงสัยก็ได้ตามหาเธอทั่วโรงเรียนสักพักทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันพระเอกจึงได้โล่งใจและได้บอกกับเธอไปว่าให้ลืมเรื่องราวทั้งหมดซะและทั้งคู่ก็ได้ทำสัญญาเกี่ยวก้อยกันเรื่องราวก็ได้ผ่านไปยองอึนเธอนั้นได้เขียนบทความขึ้นมาในนั้นอธิบายไว้ว่าเธอนั้นได้ไปเที่ยวกับครูหนุ่มซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นค่อนข้างที่จะลึกซึ้งและเธอก็ยังเขียนอีกว่าครูหนุ่มคนนี้ทำอะไรกับร่างกายของเธอไว้บ้างเรื่องราวก็ได้ไปถึงหูของผอ.โรงเรียนเขานั้นได้เรียกเธอมาถามถึงเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ยองอึนเธอก็ได้ทำหน้าตาไม่รู้อิโหน่อีเหน่และบอกกับผอ.ไปว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่นิยายที่เธอแต่งขึ้นมาถึงกระนั้นผอ.ที่ได้ยินจากปากเธอก็ยังไม่เชื่อและเขาก็ได้เชิญพระเอกมาตำหนิถึงแม้ในนิยายนั้นจะไม่ได้ระบุชื่อครูหนุ่มเอาไว้ก็ตามและบอกกับพระเอกไปว่าอย่าให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นและมีข่าวลืออย่างนี้อีกพระเอกที่ได้โดนตำหนิมาก็ได้นำความโกรธทั้งหมดมาลงกับยองอึนเพราะว่าเธอนั้นเขียนบทความนี้ขึ้นมาทำให้ยองอึนนั้นถึงกับซึมไปเลยต่อมาพระเอกที่ได้มาสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้ปรึกษาเพื่อหวังจะเปลี่ยนจากงานครูมาเป็นโค้ชนักกีฬารักบี้ถึงแม้ว่างานใหม่ที่เขาเลือกนั้นเงินเดือนจะน้อยกว่าเดิมก็ตามยองอึนที่กำลังเศร้าอยู่นั้นก็ได้ทำตัวเหมือนกับพวกโรคจิตเธอนั้นตามพระเอกไปทุกที่และยังแอบไปจัดโต๊ะทำงานให้กับพระเอกด้วยธีมกระต่ายสีชมพูอีกด้วยในวันถัดมาซอฮยอนภรรยาสาวของพระเอกก็ได้รับสอนนักเรียนเพื่อที่เธอนั้นจะได้ลดภาระให้กับพระเอกลงได้บ้างเธอนั้นนัดนักเรียนคนนั้นมาเรียนที่บ้านเมื่อเปิดประตูออกมาพระเอกก็ได้พบว่านักเรียนที่ว่านั้นคือยองอึนนักเรียนที่มีความสัมพันธ์ชู้สาวกับเขานั่นเองยองอึนเธอนั้นขอร่วมทานข้าวกับพระเอกและภรรยาในตอนที่นั่งกินข้าวอยู่นั้นเธอก็ได้อ้างขึ้นมาว่าพ่อแม่ของเธอนั้นไปต่างประเทศและขอนอนค้างคืนกับซอยอนที่เป็นภรรยาของพระเอกซอยอนจึงได้ถามความเห็นของพระเอกถึงแม้ในตอนแรกเขานั้นจะดูไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องตอบตกลงเพื่อไม่ให้เป็นพิรุธกับแฟนสาว คืนนี้ที่พระเอกกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆเขาก็ได้สัมผัสว่ามีคนกำลังมองเขาจากมุมมืด พระเอกได้ลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบกับยองอึนที่กำลังนั่งจ้องมองเขาอยู่นั้น ทั้งคู่ได้ออกมาคุยกันนอกห้อง แต่พระเอกนั้นก็โดนยองอึนลากเข้าไปในห้องของเธอ และพยายามขึ้นคร่อมไปที่พระเอกเวลาก็ได้ผ่านไป ภาพก็ได้ตัดมาที่วันต่อมา ขณะนี้พระเอกกำลังฝึกสอนในคาบว่ายน้ำให้กับนักเรียนอยู่นั้น เขาต้องเลือกผู้ร่วมทดสอบเพื่อมาแสดงท่าปฐมพยาบาล ตอนนี้พระเอกมองไปที่ยองอึน แต่ก็ไม่ได้เลือกเธอมาร่วม แต่กลับไปเลือกนักเรียนสาวคนอื่น ทั้งสองได้แสดงวิธีการผายปอดแบบปลอมๆ แต่นักเรียนสาวคนนั้นเธอกลับดึงคอพระเอกเข้าไปเพื่อหวังที่จะจูบกับพระเอก และเหตุการณ์นี้ทำให้ยองอึนไม่พอใจเป็นอย่างมากถัดมาในความมืดระหว่างที่นักเรียนสาวกำลังอาบน้ำ ยองอึนนั้นก็ได้แอบเข้ามาทำร้ายเพื่อนสาวคนนั้น ด้วยการใช้มีดคัตเตอร์กรีดไปที่ใบหน้า เธอได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล โดยที่ไม่รู้ตัวคนร้ายและทำให้พระเอกที่อยู่ในความรับผิดชอบดูแลนักเรียนโดนตำหนิไปด้วยในวันถัดมายองอึนก็ได้เข้ามาติวพิเศษกับแฟนสาวของพระเอกเป็นปกติ แต่ที่มากกว่านั้นคือเธอทำตัวเหมือนตัวเองเป็นภรรยาของพระเอก และในตอนกลางคืนที่เธอเปิดฝาขวดเองไม่ได้นั้น เธอนั้นก็ยังมากดปุ่มกริ่งรัวๆ เพื่อที่จะให้พระเอกเปิดฝาให้โดยที่ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นการรบกวนคนอื่น ต่อมาพระเอกก็ได้บอกกับภรรยาไปว่าให้เลิกสอนยองอึนซะ และบอกเหตุผลไปว่าที่เธอนั้นมาสมัครเรียนก็เพราะชอบในตัวของเขา แต่ภรรยาของพระเอกกลับมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของหญิงสาว และบอกกับพระเอกไปว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก เพราะเงินที่ได้จากการจ้างสอน เธอนั้นนำไปใช้ฝากครรภ์จนหมดแล้ว ในวันต่อมายองอึนได้ตามหาพระเอกถึงบ้าน เมื่อเธอนั้นมาเจอซอยอนที่กำลังทำอาหารอยู่ เธอก็ได้ทำท่าทางเหม็นกลิ่นอาหาร และได้เข้าไปอ้วกในห้องน้ำ พร้อมกับบอกว่าเธอนั้นกำลังมีลูกเหมือนกันภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนกลางคืน ซอยอนที่สงสัยก็แอบตามพระเอกไป ก็ได้พบว่าเขานั้นกำลังมาหายองอึนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ ซอยอนมองขึ้นไปก็ได้จินตนาการถึงกิจกรรมที่พระเอกกำลังทำกับชู้สาว เธอได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจตัดภาพมาที่ข้างบนอพาร์ตเมนต์ พระเอกก็ได้ทำการขอร้องให้ยองอึนเลิกมายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของเขา และทั้งคู่ก็ไม่ควรมาพบกันอีก แต่ดูเหมือนมันจะยิ่งทำให้ยองอึนนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ในวันถัดไป ยองอึนที่เหมือนจะไม่ยอม ก็ได้มาเจอกับแฟนสาวของพระเอก เธอนั้นได้บอกกับซอยอนไปว่าพระเอกทำอะไรกับร่างกายของเธอไปบ้าง เพื่อทำให้ซอยอนโกรธ แต่พูดยังไม่ทันจบ เธอนั้นก็ได้หลับลงไปด้วยฤทธิ์ของยาสลบที่ซอยอนนั้นได้ให้ไว้ในน้ำดื่ม ตอนนี้ซอยอนได้ขอความร่วมมือกับครูสาวที่เป็นเพื่อนของพระเอก พวกเขานำตัวยองอึนไปทำแท้งที่โรงพยาบาล และก็ได้มาถึงเวลาผ่าตัด หมอก็ได้ออกมาจากห้องด้วยความโกรธ และบอกกับพวกเขาไปว่า พวกเธอไม่ได้ตรวจมาก่อนที่จะมาที่นี่หรอ หมอยังบอกอีกว่า เธอนั้นจะท้องได้ยังไง ในเมื่อยองอึนนั้นยังมีเยื่อพรหมจรรย์อยู่เลยและจะไม่ขอคืนเงินค่าผ่าตัดอีกด้วยซอยอนได้ยินอย่างนั้นจึงรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่จินตนาการของสาวน้อยที่ต้องการความรักจากพระเอกเท่านั้นทั้งคู่ต่างไม่ได้มีอะไรเกินเลยถึงแม้จะมีส่วนที่มีความจริงอยู่บ้างที่พระเอกอาจจะเผลอใจให้กับสาวน้อยคนนี้เมื่อรู้อย่างนั้นซอยอนก็ได้พาตัวของยอนอึนมานอนพักที่บ้านยองอึนที่ตื่นขึ้นมาเธอนั้นก็ได้พร่ำบอกว่าเธอนั้นฝันว่าเธอโดนทำแท้งและบอกกับซอยอนไปว่านี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหมเธอได้จับไปที่ท้องของตัวเองและก็ร้องออกมาว่ามันไม่มีอีกแล้วตอนนี้ในท้องเธอไม่มีเด็กอีกต่อไปแล้วพร้อมกับตะโกนและทุบท้องของตัวเองอย่างบ้าคลั่งไม่ทันไรนั้นเธอก็หันมาหาซอยอนและบอกไปว่าในเมื่อเธอไม่มีเด็กแล้วซอยอนก็ต้องไม่มีเด็กเหมือนกันและแล้วยองอึนก็ได้เข้ามาทำร้ายซอยอนจนทำให้เธอนั้นคลอดก่อนกำหนดและยังดีที่พระเอกกลับมาบ้านพอดีและช่วยเอาไว้ได้ทันตัดภาพมาที่โรงพยาบาลซอยอนก็ได้คลอดเด็กออกมาด้วยความปลอดภัยครูสาวที่ได้มาเห็นซองอึนร้องไห้อยู่ข้างล่างตึกพยาบาลเธอนั้นรู้สึกผิดเลยได้ขอไปส่งยองอึนที่บ้านในระหว่างทางยองอึนดูเศร้าเป็นอย่างมากเธอได้ขอลงระหว่างทางและทำเป็นลืมคัตเตอร์ไว้ที่รถเพื่อให้ครูสาวเปิดประตูออกมาทันทีที่ครูสาวเปิดประตูรถเธอก็ได้แทงไปที่ลำคอของครูคนนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โรงพยาบาลพระเอกกับภรรยาก็ได้รู้ว่าลูกของพวกเขาที่อยู่ในห้องเด็กได้หายตัวไปพระเอกที่กำลังตำหนิพยาบาลก็วิ่งไม่ทันภรรยาของเขาเธอนั้นเรียกแท็กซี่และบอกจะไปตามตัวลูกของเธอเองและไม่ยอมให้พระเอกไปด้วยแต่ด้วยความเป็นห่วงพระเอกก็ได้ตามเธอไปอยู่ดีซอยอนที่ตามมาถึงอพาร์ตเมนต์ของยองอึนเธอก็ได้มาพบกันและอ้อนวอนให้ยองอึนปล่อยตัวลูกของเธอไปซะแต่ยองอึนได้บอกให้เธอไปช่วยเอาเองในแท้งน้ำซอยอนเลยกระโดดลงไปข้างในก็ได้พบว่าเด็กที่อยู่ในผ้าห่อเป็นเพียงตุ๊กตายองอึนที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ปิดแท้งน้ำและปล่อยน้ำเข้ามาหวังที่จะให้ซอยอนจมน้ำอยู่ที่นั่นไม่ทันไรพระเอกก็ตามมาทันเขาได้มาค้นที่ห้องก็ได้พบว่าลูกชายของเขาปลอดภัยดีพระเอกจึงตามขึ้นไปหาภรรยาและพบว่าเธอกำลังจมอยู่ในแท้งน้ำพระเอกได้ช่วยภรรยาสาวเอาไว้ได้ทันแต่ดูเหมือนตอนนี้ซองอึนจะคิดสั้นเธอนั้นได้ปีนขึ้นไปบนขอบตึกและพยายามที่จะกระโดดลงไปถึงแม้พระเอกจะเข้ามาปลอบใจก็ตามเธอได้โดดลงไปแต่พระเอกก็ได้คว้ามือเอาไว้ทันทั้งคู่ยื้อกันอยู่สักพักพระเอกเลยขอให้ซอยอนมาช่วยพาตัวยองอึนขึ้นมาแต่แฟนสาวของเขากลับปฏิเสธและบอกให้พระเอกปล่อยตัวเธอลงจากตึกไปซะและแล้วแขนของพระเอกที่ดึงตัวยองอึนก็ได้หมดแรงแขนที่จับไว้นั้นหลุดออกมาจากกันและยองอึนก็ได้ตกลงมาจากตึกนั้นทำให้เธอนั้นเสียชีวิตลงไปและเหตุการณ์ก็ได้ผ่านไปตอนนี้พระเอกก็ได้ใช้ชีวิตสงบสุขกับครอบครัวของตัวเองเรื่องราวก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าหากท่านผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้ผมก็ขอถามความคิดเห็นว่าถ้าหากผู้ชมเป็นแฟนสาวของพระเอกท่านผู้ชมจะตัดสินใจช่วยซองอึนจากการกระโดดตึกหรือไม่เพราะเหตุผลอะไรและผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ